สวัสดีครับจากการคาดการณ์อิสราเอลตอบโต้อิหร่านแน่และคาดว่าจะใช้เครื่องบินรบงานถนัดของอิสราเอลมีหลายคนถามว่าอิสราเอลมีขีปนาวุธไหมก็มีนะครับสามารถโจมตีอิหร่านได้แม่นกว่าของอิหร่านแน่นอนแต่ว่าขีปนาวุธมันก็มีข้อเสียก็คือระบุพิกัดแบบเป๊ะๆไม่ได้มีความคลาดเคลื่อน 4-5 เมตรก็ถือว่าเยอะในมุมมองของอิสราเอลและถูกรบกวนถูกสกัดได้อย่างขีปนาวุธที่อิหร่านส่งมาล็อกเป้าหมายมาแล้วแล้วดูผลงานสเปะสปะสร้างความเสียหายได้เล็กน้อยอิสราเอลรับความคลาดเคลื่อนได้ที่ระดับเซนติเมตรเป็นเมตรรับไม่ได้ดูผลงานเครื่องบินของอิสราเอลที่ไปโจมตีกาซาโจมตีเลบานอนเป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นเครื่องบินกำหนดเป้าหมายได้ดีกว่าในการโจมตีเฉพาะจุดส่วนทีเด็ดที่ขาดอิสราเอลก็มีอยู่แล้วพวกขีปนาวุธลูกใหญ่สร้างความเสียหายกว้าง สิ่งหนึ่งที่พูดถึงกันคืออิสราเอลกำหนดเป้าหมายไว้อย่างไรโรงงานนิวเคลียร์แหล่งน้ำมันถูกพูดถึงและก็มีคนพูดถึงผู้นำสูงสุดของอิหร่านว่าเป็นเป้าหมายด้วยอาจจะเป็นการคิดไปเองเพราะอิสราเอลไม่เคยพูดเรื่องเป้าหมายแอดมินเคยเล่าเรื่องการเมืองการปกครองให้ฟังไปแล้วถ้าเป็นสงครามแบบไม่เด็ดขาดจะไม่ทำร้ายผู้นำเพราะว่าจะควบคุมยากเหมือนผึ้งแตกรังเอาผู้นำไว้ต่อรองเป็นตำราการรบเช่นสหรัฐไม่โจมตีจักรพรรดิญี่ปุ่นจีนก็ไม่ได้จัดการผู้นำเน้นเอาเป็นพวกเป็นเมืองขึ้นมันจัดการง่ายกว่าในศาสตร์ของการเมืองการปกครองส่วนชาวบ้านคิดจะจัดการผู้นำอย่างเดียวจัดการหัวให้มันจบคิดแบบง่ายๆไม่ได้คิดมากแต่ว่าระดับมหภาคจัดการผู้นำไม่ได้นะครับมันจะเกิดก๊กเกิดเหล่าขึ้นมามากมายแล้วก็ปราบยากอย่างยุคขุนศึกของจีนอย่างสหรัฐปราบญี่ปุ่นถ้าสหรัฐจัดการกับจักรพรรดิมันก็จะเกิดโกลาหลทั้งญี่ปุ่นเกิดก๊กเกิดเหล่าชิงอำนาจไล่ปราบไม่ไหวก็บีบให้จักรพรรดิยอมและก็ให้จักรพรรดิคุมคนในประเทศมันง่ายกว่าแล้วก็เรียบร้อยเรียกว่าควบคุมทางการเมืองนี่คือมุมมองนะครับสอนกันมาแต่โบราณเกิดจากประสบการณ์แต่ว่าสงครามที่ต้องการล้างจริงๆอันนั้นก็อีกเรื่อง อย่างรัสเซียกับยูเครนสหรัฐห้ามยูเครนโจมตีทำเนียบเครมลินกลัวว่าปูตินจะเป็นอะไรไปแล้วมันก็จะเจรจายากรัสเซียก็ห้ามโจมตีทำเนียบประธานาธิบดีของยูเครนมันเป็นกติกานะครับเราจะเห็นว่าทำเนียบประธานาธิบดีของยูเครนก็ยังอยู่ถ้ารัสเซียจะโจมตีก็โจมตีได้แต่ว่ามันมีกติกาช่วงก่อนเห็นข่าวแวบๆว่ารัสเซียโจมตีทำเนียบของยูเครนไปแล้วแอดมินก็เฉยๆนะครับพอรู้กติกาแล้วเป็นยังไงตอนนี้ทำเนียบประธานาธิบดีของยูเครนก็ยังอยู่จะสู้ต้องรู้กติกาด้วยวิเคราะห์เลอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับแน่นอนว่าแอดมินไม่คิดว่าอิสราเอลจะเล็งไปที่อายาตอลเลาะห์คาเมเนอีมันมีกติกาอยู่ไม่ว่าผู้นำอิหร่านจะพยายามซ่อนตัวก็เพื่อความไม่ประมาทแต่ว่าธรรมเนียมแล้วโจมตีผู้นำไม่ได้ยกเว้นผู้นำฮิซบอลเลาะห์ที่อิสราเอลไม่คุยแล้วส่วนอิหร่านอิสราเอลจัดการแบบนั้นไม่ได้นะครับ มีคนถามว่าอิหร่านจะสู้อย่างไรกับเครื่องบินของอิสราเอล ระบบป้องกันพึ่งพาได้มากสุด แต่ว่าไม่ได้ทั้งหมด เครื่องบินอิหร่านที่มีเป็นหลักเท่าที่แอดมินสังเกต ก็จะมี F-4 Phantom เพราะว่ามีเยอะ F5 F-14 Tomcat เหลือน้อย มีราด F1 ก็ไม่ได้แล้ว พวกที่อิหร่านสร้างเอง ฮีซ่า คอซา ซีแก อันนี้ก็เป็นเครื่องบินเล็ก อีกรุ่นที่อิหร่านมีก็คือมิก 29 ในข้อมูลมีอยู่ประมาณ 30 ลำ ส่วนมากเป็นเครื่องบิน 2 ที่นั่ง มี 1 ที่นั่งเอาไว้ขับไล่ไม่ถึง 9 ลำ แน่นอนว่ามิก 29 มันเก่ามากแล้ว รุ่นที่อิหร่านมีมันเก่ากว่าของยูเครน ขนาดของยูเครนอัปเกรดแล้ว และมิก 29 ของอิหร่านไม่ต้องพูดถึง มันไม่พอสู้กับอิสราเอล เท่าที่แอดมินติดตาม อิหร่านไม่ได้ไว้ใจมิก 29 ให้ความสำคัญกับ F-4 Phantom กับ F-14 Tomcat ไว้ใจได้มากกว่านะครับ มิก 29 ข้อจำกัดเยอะ มันแพ้ทางทุกลำ ไม่ว่าจะเป็น F-16I F-15I F-35I ขนาดยูเครนยังไม่อยากได้ รัสเซียก็ยังไม่ใช้ ขายให้อินเดียอย่างเดียว แต่ว่าเครื่องบินของอิสราเอลก็รบแบบติดพันไม่ได้ รีบโจมตีรีบกลับ อิหร่านก็คงชุลมุนน่าดู ใกล้แล้วละครับ ต้องติดตามต่อไป บินไปไม่ถึงไม่ใช่อิสราเอลอยู่แล้ว